เราคาดว่าจากนี้เนี่ยก็น่าจะดีต่อเนื่องนะครับในส่วนของค่าธรรมเนียมจากธุรกิจ Wealth Business ของเขา ในกลุ่มนี้เราเลือกมาอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ก็จะมี KCE EPG นะครับ
ครับ ครับ
อีกตัวหนึ่งที่เราเลือกในกลุ่มนี้คือ Do Home อีกตัวหนึ่งก็คือศุภาลัยนะครับ เนื่องจากเรามองว่า ยอดขายนะครับในปีนี้เนี่ยจะดีต่อเนื่องนะครับ
เอาละครับพี่ตีครับ ขอไม่เกิน5 sector ที่หลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นน่าจะมีโอกาสไปได้สวยในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับพี่ตีครับ
ครับผมในเชิงกลยุทธ์ระยะกลางนะครับของเราก็คือในปีนี้เนี่ยเรา
ครับ
ก็มีเลือกมาอยู่จำนวนหนึ่งนะครับโดยมองจากปัจจัยพื้นฐานสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มแรกที่เราเลือกมาคือกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ นะครับ
แบงค์ใหญ่
ก็อย่างที่แบงก์ใหญ่ไตรมาสหนึ่งก็ได้พูดไปในระดับหนึ่งแล้วนะว่าตัวเลขออกมาดีกว่าคาดนะครับค่าธรรมเนียมก็เติบโตดีแล้วโมเมนตัมของค่าธรรมเนียมน่าจะต่อเนื่องในไตรมาสต่อๆไปนะครับครึ่งหลังเราคาดว่า สินเชื่อเนี่ยน่าจะกลับเข้ามานะครับซึ่งก็ทำให้การส่งต่อ การแรงผลักดันของกำไรเนี่ยมีอย่างต่อเนื่องทั้งปีนะครับ โดยนอกจากนี้เนี่ยในแง่ของความสนใจของนักลงทุนทั้งในประเทศนะครับและนักลงทุนต่างประเทศสำหรับ sector ธนาคารเนี่ยก็ดีนะครับถ้าสังเกตหลาย house เนี่ยก็จะเลือกกลุ่มธนาคารเนี่ยเป็น top pick นะครับในเชิง global strategy ด้วยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยกลุ่มนี้เวลาถ้าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรปรับตัวสูงขึ้น ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีปัญหาก็ชอบฉะนั้นเนี่ย
ชอบ
ค่อนข้างจะได้เปรียบสำหรับปีนี้ อย่างชัดเจนนะครับผมโดยในกลุ่มนี้ตอนปัจจุบันเนี่ยเราชอบ
ครับ
SCB มากที่สุด
1คือทำไมไม่เลือก BBL 2คือถ้าเลือก KBank ได้เนี่ย จะเลือก SCB ไหม เชิญครับพี่ตี
หนึ่ง KBank เลือกไม่ได้อยู่แล้ว นะครับสองระหว่าง BBL จริง BBL ก็ไม่แย่นะครับเราก็มี weighting เราก็เป็น outperform นะครับก็เชียร์ให้ซื้ออยู่แต่
ครับ
SCB เนี่ยถ้าสังเกตก็คือ มีการปรับโครงสร้างภายในอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ทำให้ธุรกิจ Wealth ของเขาเนี่ยก็เป็นตัวชูโรงที่สำคัญเลยในงบไตรมาสหนึ่งเราคาดว่าจากนี้เนี่ยก็น่าจะดีต่อเนื่องนะครับในส่วนของค่าธรรมเนียมจากธุรกิจ Wealth Business ของเขานะครับแต่โดยภาพรวมแบงก์ใหญ่ก็คล้ายๆกันนะครับก็จะมีการต่างกันใน exposure บ้างได้เปรียบในบางส่วนบ้างแต่ SCB ด้วยความที่ รายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยจะมีผล ต่อกำไรเยอะนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นแบงก์ที่ได้เปรียบ
ครับ
เมื่อเทียบกับ BBL ครับผม
พี่ตีคิดว่าถ้า City Group เนี่ยเขาไม่เล่นในเรื่องบัตรเครดิต อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย
<laughs>
จะเข้าทางใครมากกว่ากันจะเข้าทาง SCB ไหมหรือจะเข้าทางแบงก์อื่นพี่ตีมองยังไงครับเนี่ย
ก็ ต้องเรียนนี้ก็ไม่อยากเชียร์แบงก์ตัวเองแต่พูดในแง่ของ Market Share ฝั่ง
ครับ
บัตรเครดิตแล้วกันว่าถามว่าใครใหญ่สุด นะครับ
อืม
โดยจำนวนบัตรเนี่ยคนที่เยอะจริงๆคือแบงก์กรุงศรี นะครับแต่ถ้าโดย spending market share ก็คือว่าเนี่ยจำนวนยอดใช้จ่ายแล้วมารวมๆกันเนี่ย ก็กสิกรไทยเยอะ เยอะกว่าแล้วเบอร์3ก็น่าจะเป็น ไม่ SCB ก็ BBL นะครับ
อืมครับ
ฉะนั้นในแง่ของธุรกิจ retail spending จริงๆ credit card ในส่วนของระดับบนนะ
อืม
ผมว่าแบงก์ใหญ่ก็ได้ประโยชน์หมดละSCB ก็ช่วงหลังก็ลุกมาเยอะนะครับ
ครับ อืม
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยกสิกรก็ position ตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งแต่ผมเชียร์ไม่ได้นะต้องบอกไว้ก่อน
ครับ <laughs> พูดได้หน่อยเดียว <laughs> นะครับ
พูดได้หน่อยหนึ่งพูดได้หน่อยหนึ่ง
นะครับฉะนั้นนะครับ sector แรกก็คือกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ และเลือก SCB ธนาคารไทยพาณิชย์เด่นที่สุดในกลุ่มแบงก์ใหญ่ เด่นที่สุดในกลุ่มแบงก์ใหญ่นะครับ
ครับผม
นะราคาเป้าหมายที่เหมาะสมให้ปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่สำหรับ SCB ครับพี่ตีครับ
117 บาทครับ
ไอซ์ให้ไว้ที่117 บาทนะครับ
ใช่ครับผม
ขอขยับไปที่ sector ที่2ครับ
ครับกลุ่มที่2เนี่ยก็อย่างที่เรามีคุยกันเมื่อกี้นี้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นช่วงปรับตัวสูงขึ้นนะครับถึงปีนี้โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ได้ขึ้นมากนักบ้านเราอาจจะประมาณสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งอเมริกาอยู่ประมาณ2 ถึง 2.5% นะครับบางประเทศที่เยอะอาจจะ3
อืม
ถึง 4อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกAWC นะครับคือจริงๆก็คือเราอยากได้ตัวที่เป็น asset play นะครับมี exposure มีการถือครองสินทรัพย์เยอะแล้วเรามองว่า
อืม
AWC เนี่ยเป็นตัวที่มีการถือครองสินทรัพย์เยอะนะครับแล้ว
อืม
คนที่มีถือครองสินทรัพย์เยอะในช่วงที่เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นผลบวกนะครับในแง่ภาพรวม
อืม
นะครับนอกจากนั้นใน AWC เนื่องจากมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะครับก็จะเป็นตัวที่สามารถเลือกซื้อสินทรัพย์ในจังหวะที่โอกาส
อืม
มีเปิดมาให้เขาให้เลือกซื้อได้นะครับผม
ครับอ๋อที่เลือกเพราะเงินหนานี่เองเหรอครับพี่ตี
<laughs> ไม่ครับเลือกเพราะเป็น asset play เป็นหลัก
โอเคครับนะครับหลักทรัพย์กสิกรไทยเลือกนะ AWC ในกลุ่มธีมป้องกันความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อที่สูง นะเพราะว่ามีสินทรัพย์อยู่หลายประเภทเนี่ยนะครับแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปี
ใช่ครับ
AWC ไว้เท่าไหร่ครับพี่ติครับ
6 บาท 50 สตางค์ครับ
6บาท50สตางค์นะครับ นี่คือกลุ่มที่2และเด่นในกลุ่มนี้ก็คือ AWC นะครับ เอาละครับขยับไปต่อที่กลุ่มที่3 sector ที่3ครับพี่ติครับ
ครับ กลุ่มนี้ก็เมื่อกี้เราก็คุยไปเยอะแล้วในส่วนของภาพ
ครับ
ไตรมาสหนึ่งซึ่งงบน่าจะออกมาดีก็คือกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ ก็ได้อานิสงส์จากความต้องการตลาดโลกที่เพิ่มสูงขึ้นราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น ผู้ผลิตสามารถรักษา margin ได้นะครับจริงๆแล้วในกลุ่มนี้เราไม่ได้เลือก GC ตอนนั้นเราเลือกสยามซีเมนต์แล้วก็ IRPC นะครับซึ่งก็ดีทั้งคู่นะครับ
ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทย
ใช่ครับ
มองว่า IRPC มีดีตรงไหนบ้างครับพี่ติครับ
ก็เขามี exposure ในส่วนของปิโตรเคมี พอสมควรนะครับ
ครับ
อีกประมาณส่วนหนึ่งก็เป็นทางธุรกิจโรงกลั่นซึ่งอันนั้นก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับในส่วนของปิโตรเคมีเนี่ยเขาเป็นมีสัดส่วนของ เม็ดพลาสติก PP โพลีโพรพิลีนเยอะ นะครับซึ่งเม็ดพลาสติก
ครับ
PP เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย performance ดีมากเพราะมันเป็นเมื่อเทียบกับ PE แล้วเนี่ย PP เป็นพลาสติกที่ใช้ในอุตสาหกรรมเยอะและการปรับตัวของภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะภาครถยนต์เนี่ยดีขึ้นมาโดยตลอด นะครับฉะนั้น IRPC เนี่ยช่วงหลังก็ได้อานิสงส์จาก ฝั่งปิโตรเคมีเยอะแล้วก็ผลักดันราคาหุ้นเนี่ยกลับขึ้นมา
หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อ
ครับผม
IRPC แล้วให้เป้าปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับ
4บาท10สตางค์ครับ
4บาท10สตางค์นะครับ ชน 4บาททีไรหัวโนทุกที
ครับผม
<laughs> มีขึ้นมาได้แป๊บๆก็หวังว่าชน4บาทครั้งต่อไปจะยืนได้แน่นๆกว่าครั้งที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ครับผม
ฉะนั้นกลุ่มที่3คือปิโตรเคมีหลักทรัพย์กสิกรไทยวางน้ำหนักไปที่ SCC ปูนซีเมนต์ไทยและ IRPC จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
ถัดมาเป็น sector ที่4แล้วครับพี่ตีครับ
ก็เป็น sector ที่ ตามน้ำ เป็นโมเมนตัมของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับก็ในกลุ่มนี้เราเลือกมาอยู่3ตัวด้วยกันก็จะมี KCE นี่ชัดเจนนะครับความต้องการสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ตามน้ำ ครับ ครับ ครับ
สูงมากนะครับ บริษัทเนี่ยได้ออเดอร์ เต็มไปถึงปลายปีนะครับลูกค้าก็พร้อมที่จะยอมสั่งล่วงหน้าเพราะของไม่มีนะครับในส่วนของ
อืม
PCB board EPG เองเนี่ยก็ได้ประโยชน์หลายตัวอันแรกก็คือตัวที่เป็น
อืม
liner รถกระบะ นะครับ
อืม
อันนี้ก็ปรับตัวดีขึ้นจากความต้องการรถภาพรวมที่ดีขึ้นนะครับอีกธุรกิจหนึ่งของ EPG ที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือฉนวน นะ ฉนวนหุ้มเย็นหุ้มร้อนนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น PE foam อันนี้เขามีบริษัทที่อยู่ในอเมริกาด้วยนะครับซึ่งถ้าจะพอทราบกันก็คือ
อืม
ของพวกนี้มันจะใช้เยอะในตึกนะครับเพื่อที่จะรักษาความเย็นรักษาความร้อนนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงาน
ครับ
คนอาจ
อืม
จะนึกว่า นโยบายพลังงานสะอาดนะครับจะต้องเป็น กังหันลมนะครับจะต้องเป็นโซล่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย 30% ของ Green Energy ทั้งหมดหรือการประหยัดพลังงานในพลังงานสะอาดเนี่ยเป็นการใช้พลังงานในตึก นะครับ 20-30% เลย
อืม
ฉะนั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยจะต้องมีการอัปเกรดนะครับการใช้พลังงานในตึกเนี่ยอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการที่จะทำให้แบบว่า
ครับ
shutdown ไม่ให้ความร้อนหรือความเย็นเนี่ยมันออก รักษาพลังงานได้ดีหรือการใช้ฉนวนพวกนี้มากขึ้นในตึก
อืม
ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีก driver หนึ่งของ EPG นะครับในความเห็นของเราอีกที่เหลือธุรกิจ packaging ของเขาเนี่ยปีที่แล้วก็ได้ประโยชน์จากการ work from home คนสั่งอาหารไปทานที่บ้านเยอะแล้วเขาก็ผลิตของพวกนี้นะครับงั้น
ครับ อืม
EPG ก็จะเป็นอารมณ์ตามน้ำแล้วเราคาดว่างบในไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยยังดีอยู่
อืม
ถ้าจะเริ่มมีปัญหาก็จะเป็น ในครึ่งหลังของปีเพราะตอนนี้เนี่ยเขายังสามารถส่งผ่าน ต้นทุนเม็ดพลาสติกที่เพิ่มสูงขึ้นได้นะครับ
ครับ
มีการเก็บสต็อกไว้แล้วก็มีการทำสัญญาระยะยาวกับผู้ขายไว้ นะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่เราเลือกในกลุ่มนี้คือดูโฮมนะครับซึ่งดูโฮมเนี่ยเราคาดว่ากำไรในปี64เนี่ยจะโตอีก
อืม
46% นะครับ
อื้อฮือ
หลักๆก็คือดูโฮมเป็นน้องเล็ก นะครับในกลุ่ม
ครับ
คนขายวัสดุก่อสร้าง
อืม
สิ่งที่ดูโฮมทำก็คือมีการเปิดสาขานะครับ เมื่อเทียบโดยสัดส่วนแล้วก็จะมากกว่าอีก2ตัวก็คือ Global กับ
โฮมโปร
Home Pro นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผลักดัน ตัว กำไรให้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจัยที่ 1อาจจะมีส้มหล่นนิดๆก็เรื่องราคาเหล็กนะครับถ้าอาจจะพอทราบว่าราคาเหล็กเนี่ย
อืม ครับ พุ่ง
พุ่งเมืองจีนเนี่ย สูงสุดในรอบ12ปีนะครับสาเหตุหลักๆก็คือนโยบาย สิ่งแวดล้อมของเมืองจีนเนี่ยที่เขาต้องการควบคุมนะครับพวกก๊าซเรือนกระจก แล้วมีคำสั่งมาในหลายๆเมืองเนี่ยให้โรงเหล็กเนี่ยลดการผลิตลง
ครับ อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยราคาเหล็กก็เพิ่มสูงแล้วดูโฮมก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยในแง่ไอ้สต็อกเหล็กแล้วก็ความต้องการสินค้าเด็กพวกเหล็กเส้นของเขา
ครับ ครับดูโฮมหลักทรัพย์กสิกรไทยให้เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับพี่ติครับ
เป้าเราปัจจุบันนะครับคุณทิพย์ยังไม่ได้ปรับเลยก็ 21.50 บาท
21.50 บาทแล้ว EPG นะครับพี่ติ EPG
ครับ Target Price เรา14 บาทครับ
แล้ว KCE ล่ะครับให้เป้าเยอะไหมบางโบกให้ตั้ง70กว่าบาทนะพี่ตีนะหลักทรัพย์กสิกรอย่าน้อยหน้านะ KCE เนี่ย
เราคงไม่ถึงนะเรายังเลข6อยู่
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
65 บาทครับ
65โอเค
65 บาท
65 บาทสำหรับ KCE นะครับ
ใช่ครับ
เป้า KCE 65 เป้า EPG 14 และเป้าดูโฮม 21.5 ประมาณนี้นะครับ มาถึง sector สุดท้ายที่หลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่าน่าจะโดดเด่นในปีนี้ตกลงเป็น sector ไหนครับพี่ตีครับ
เป็น <coughs> ที่เกี่ยวกับการบริโภคในประเทศนะครับแต่เราไม่ได้เลือก commerce นะครับเรา
ครับ
เลือก AEON นะครับซึ่งเป็นคนให้สินเชื่อนะครับแล้วการให้สินเชื่อของ
ครับ
AEON เนี่ยมันก็ เกี่ยวเนื่องกับการบริโภคอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นสินเชื่อเพื่อเอาไปจับจ่ายใช้สอย นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือศุภาลัยนะครับ เนื่องจากเรามองว่า ยอดขายนะครับในปีนี้เนี่ยจะดีต่อเนื่องนะครับ ทางคุณโจ้ทำ preview 1Q มาเนี่ยก็ของศุภาลัยเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ยอดโอนในครึ่งแรกเนี่ยก็ดูโมเมนตัมใช้ได้นะครับ แล้วโดยภาพรวมเนี่ยการบริโภคภาพรวมในประเทศเนี่ยก็คงน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นตอนนี้ก็จะสะดุดนิดนึงจากโควิดปัญหาโควิดที่เรายังเจออยู่แต่ถ้าเริ่มการฉีดวัคซีนเนี่ยกลับมานะครับการบริโภคในประเทศเนี่ยก็จะกลับมาดีขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นผลบวกนะครับทั้ง ในเชิงบริโภคภาพรวม
ครับ
สำหรับ สถาบันการเงินอย่าง AEON เนี่ยที่เป็นคนปล่อยสินเชื่อนะครับเพื่อการอุปโภคบริโภคก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ
ครับ
รวมทั้งความต้องการ พวก property นะครับในส่วนของศุภาลัยเนี่ยก็น่าจะดีครับ
ครับ กลุ่มบริโภคภายในประเทศหลักทรัพย์กสิกรไทยเลือก2บริษัทก็คือ อีออนธนสินทรัพย์และศุภาลัยจำกัดมหาชน
ใช่ครับ
สำหรับ อีออน นะเป้าปลายปีเชิงพื้นฐานเท่าไหร่ครับ
244 บาทครับผม
244 บาทสำหรับ อีออน นะครับแล้วศุภาลัยนะครับเป้าปลายปีหลักทรัพย์กสิกรให้เท่าไหร่ครับ
23 บาท 60 สตางค์ครับผม
23 บาท 60 สตางค์นะครับนี่คือ5 sector นะครับแล้วก็มีหุ้นเด่นในแต่ละ sector ที่หลักทรัพย์กสิกรมองว่าน่าจะไปได้สวยในช่วงที่เหลือของปีนี้ด้วยนะครับ